รอบที่แล้วเนี่ยเราไปเอาชีวิตรอดกันในบังเกอร์ เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปเอาชีวิตรอดใน shelter กันดูบ้าง ดูเหมือนว่าจะมีระเบิดมาทิ้งปรมาณูเหรอ โอ้ไม่นะระเบิดนิวเคลียร์ลงมาแล้ว ว้าว เอาล่ะเราคือผู้รอดชีวิตเราจะต้องออกไปด้านนอกเขาบอกออกไปด้านนอกนี่คือ day ที่0โอ้มีพายุอะไรด้วยนั่นน่ะ แล้วเราต้องไปเก็บเศษเหล็กเหรอเศษเหล็กเศษเหล็กเก็บเศษเหล็กเก็บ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 แล้วก็เอาไปขายโอเคเราต้องเก็บของเอาไปขายแบบนี้โอ้ยมีพิซซ่าด้วยกินได้ไหมกินได้ไหมเอ้ยของกินกินได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเหมือนซอมบี้เดี๋ยวเราเก็บของที่มันพอจะขายได้ก่อนตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะหาก่อนหาก่อนหาก่อนหมดบ้านยังหมดบ้านยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเต็มตัวแล้ว อันสุดท้ายนี่คือเค้กเหรอเค้กเค้กกินเค้กกิน เราเก็บอะไรไปขายได้อีกบ้างโอ้ยตรงข้างบ้านมีแต่พิซซ่าเดี๋ยวเราอยากได้ของไปขายอีกสักนิดนึงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะจอเริ่มพามัวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมีโอกาสที่เราจะตายหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวโอ้ยซอมบี้ซอมบี้วิ่งไอ้พวกกลายพันธุ์เดี๋ยวต้องวิ่งเข้าไปข้างในโอ้มันข้ามวันแล้วนี่มัน day 2แล้วเราออกมานานเกินไปเรามีเวลาแค่60วิสำหรับการอยู่ข้างนอกนะทุกคนโอ้เราต้องกลับมาด้านในเพื่อให้เกจสีเขียวในตัวลง มันลดลงมาเดี๋ยวเราขายของก่อนแมวก็ขายได้56กลวยนี้60บาท ขายไปอันนี้50โอเค พอมีตังค์นิดหน่อยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการซื้อชุดอัปเกรดอันนี้50บาท350เอา350ไปเลยแล้วกันนะทุกคน รวยพอมีตังค์อยู่โอเคเราจะมี protect อยู่ถึง15แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ขายโอ้มีอาวุธขาย โอเคเราสามารถซื้ออาวุธตรงนี้ได้ต้องเก็บตังค์ก่อนตอนนี้ตังค์ไม่มีตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เหมือนจะเป็นเครื่องปั๊มเงินโอ้มันสามารถสร้างเงินให้เราได้แต่ว่าต้องใช้ Robux แล้วก็อันนี้ก็ต้องใช้ Robux อันนี้ก็ใช้ Robux โอเค นะ cat gun OP ด้วยใช้ Robux อีกแล้วตอนนี้เราอยู่รอดได้3วันแล้วเอาละ เราต้องคอยดูเกจสีเขียวด้านล่างของเราด้วยว่า มันถึงเท่าไหร่แล้วตอนนี้เรามี15 protection อ่ะเก็บพิซซ่าก่อนพิซซ่าของกินนี่ ในบ้านรู้สึกว่าเมื่อกี้จะเห็นของกินเหมือนกันนะแต่ว่าเราต้องพยายามกินข้างนอกก่อนโอเคโอเคค่อยๆหาค่อยๆหาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแต่ในบ้านนี่เยอะเยอะโอ้โอ้รวยรวย โอ้ยตรงนั้นตัวเยอะตรงนั้นตัวเยอะเราจะยังไม่ไปตรงนู้นเด็ดขาดเราจะเอาตรงที่ที่เราหาได้แถวๆนี้ก่อน เราไปไกลๆมันอันตรายเกินตรงนี้เรากระโดดเข้ามาแล้วใช่ไหมน่าจะเป็นบ้านแรกที่เรากระโดดเข้ามาเลยโอเคตรงนี้มีพิซซ่า2ชิ้นเฮ้ยเฮ้ยตัวเฮ้ยทองแดงทองแดงหรือเปล่าปึ๊บน่าจะใช่น่าจะใช่ได้ชิ้นหนึ่ง รอบหนึ่งเราออกมาหาของจะได้อยู่ประมาณ6ชิ้นตอนนี้ Protection ของเราอุ้ยถือว่าทนอยู่นะยังไม่ถึงครึ่งหลอดโอเคไปรีบกลับรีบกลับขายรอบนี้เราจะเอาเงินไปซื้ออาวุธกันเราจะได้มีอาวุธออกมาปราบเจ้าพวกซอมบี้พวกนั้น นี่ food store นี่เราเห็นอยู่นี่ไงมีอาหารเพียบเลยโอเคเราน่าจะใช้ชีวิตอยู่ได้อีกพักหนึ่งเลยอันนี้ขายอันนี้โอ้178โอ้อันนี้50ถังขยะได้110โอ้โหแมวได้อีก56เยอะมากมีตังค์ซื้ออาวุธแล้ว600ไหนดูดิปืนสั้นโอ้ 1,700 เลยเว้ย crossbow 500นอกนั้นก็เป็นปืน Robux เอาเป็น crossbow ก่อน มาตอนนี้เรามี crossbow ลูกกระสุนจำกัดไหมไม่รู้ต้องลองดู และไม่รู้ว่ายิงกี่นัดแล้วมันจะตายแล้วเท่ากับเราเก็บของได้ครั้งละ5ชิ้นใช่ไหมโอ้ย ระยะยิงไม่ถึงเลยระยะยิงไม่ถึง ลูกมันย้อยๆลูกมันย้อยๆนี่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 โดนหนึ่งดอกโดนหนึ่งดอก โอ้โหยิงต้องยิงย้อยๆยิงย้อยๆโอเคตายหนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่ง ไม่ยิงโอ้โหกระสุนไม่ต้องเติมเลยโอ้โหรัวๆบอกเลยรัวๆอย่างงี้สบาย อย่างงี้สบายสองตัวสองตัวตรงนี้ได้แล้วสองตัวตัวที่สามตัวที่สามมา โอ้ยกระสุนหมดเอาเฮ้ยโอ้มันมีกระสุนหมดด้วยนี่หว่าโอ้นึกว่าไม่มีเอาละเดี๋ยวเราจะเก็บของแถวๆนี้นิดนึงเก็บของนิดนึงเก็บของนิดนึงเดี๋ยวอาหารด้วยอาหารด้วยแล้วเราจะกินเลยเพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปทีละโซนนะเอาโซนฝั่งนี้ก่อนตรงนี้มีอะไรอ่ะเฮ้ยเค้กอ๋อได้เค้กมา1ชิ้นโอเคตรงบ้านหลังนี้ล่ะเฮ้ยบ้านหลังนี้หลังใหญ่นะหลังใหญ่ ดูเหมือนว่าชุดเราจะเริ่มมีปัญหาแล้วทุกคนภาพเริ่มพามัวอีกแล้วแต่เดี๋ยวเราขอเก็บของเข้าไปด้วยปึ๊บเราจะเก็บของเข้าไปขายได้เยอะที่สุดอาหารเนี่ยไปขายได้ไหมปึ๊บขอออกก่อนไม่ไหวแล้วต้องรีบกลับบ้านแล้วทุกคน โอ้ก็คือแบบว่ามันเกิน 15% ได้ 50% แหม 15% น้อยเหลือเกินเดี๋ยวไหนๆก็จะไปแล้ว ขอรัวหน่อยขอรัวหน่อยขอรัวหน่อยขอรัวตัวนี้หน่อยเอาให้ตายเอาให้ตาย รีบกลับบ้านเร็ว เร็ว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 ได้เวลาที่เราต้องอัปเกรดชุดใหม่ละชุดใหม่มันราคาเท่าไหร่อ่ะ750เลยเหรอ โหราคาสูงใช้เล่นนะเนี่ยเฮ้ยเค้กขายได้ไหมเค้กขายได้50 บาทโอ้อาหารขายได้นี่ไงเบอร์เกอร์ก็ขายได้50โอเค ตอนนี้เราอยู่รอดมาถึง day 7แล้วเราสามารถอัปเกรดหน้ากากได้นี่ เป็นไงหน้ากากใหม่หน้ากากใหม่ หล่อขึ้นเยอะเลยครับไปได้เวลาฟาร์มของต่อทั้งนั้นอาหารพวกอาหารแล้วก็น่าจะฟาร์มได้เอาไปขายได้เหมือนกันแต่ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไปขายนะเอาไปกินได้อะไรกินได้ก็เก็บไปกินบ้างกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป เปิบเก็บของเก็บของรัวๆเฮ้ยชั้นนี้โอ้ยตรงนี้ขึ้นได้ด้วยเฮ้ยแต่มีแค่พิซซ่าเองอะตรงนี้มีแค่พิซซ่าเองน็อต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 โอเคได้น็อตได้น็อตอาหารเราจะทิ้งลงๆไว้ตรงนี้ ดีแล้วก็ตรงนั้นมีน้องบี้หนึ่งตัวยิงยอดๆส่งไปส่งไป ส่งไป ไอพวกกายพันธุ์ต้องตายให้หมดไอพวกกายพันธุ์ไปโอเคเราได้ของมาเอ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา เราอยากได้เป็นเศษเหล็กเอาไปขายมากกว่าเกมดูไม่ได้เอาชีวิตรอดอะไรยากนะค่อนข้างจะ easy อยู่แต่ว่าโอ้โหเมืองก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันถ้าทรัพยากรหมดนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงต่อแต่ตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะซ่าเพราะว่ามันเป็นกลางคืนนะการที่ออกมาข้างนอกกลางวันนี่รู้สึกจะดีกว่าแต่ว่าพอเราแบบ เอาช่องมาถืออาวุธอ่ะมันก็ทำให้แบบว่าเราเนี่ยเปลืองช่องไป1ช่องอ่ะมันก็เลยเก็บของได้แค่ครั้งละ5ชิ้นแทนที่จะเป็น6ชิ้นเพราะงั้นนี่ดูแล้วอาวุธเราไม่จำเป็นต้องถือตลอดก็ได้ละมั้งเข้าบ้านได้ไหมบ้านนี้บ้านหลังนี้ดูเหมือนจะเข้าไม่ได้นะเจอนะเจอเอาละเราอยู่รอดมาถึง day 9แล้วเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยชายผู้ที่เอาชีวิตรอดเก่งที่สุดในโลกใบนี้เลยเอาละกลางวันโอ้โห ฝั่งนู้นซอมบี้โคตรเยอะ เราจะเอาชีวิตรอดกันไปได้สักกี่วัน เราน่าจะต้องเก็บเงินเพื่ออัปเกรดปืนอีกรอบนึงเพราะรู้สึกปืนของเราตอนนี้เริ่มจะประสิทธิภาพน้อยลงเฮ้ยยิงไม่ออกเฮ้ยยิงไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมดจริงไหมเนี่ยอ้าวเฮ้ยอ๋อออกแล้ว มีจังหวะยิงไม่ออกด้วยโอ้โหนี่พลาดขึ้นมาตายได้เลยนะเนี่ย แล้วตอนนี้ก็เป็น day ที่10แล้วฉันจะเปลี่ยนหน้ากากใหม่ นี่หน้ากากใหม่ของฉันเป็นยังไงเหมือนแมลงวันเลย ขายแมวขายเหล็กขายกลวยขายแมวขายเหล็กโอเคมีตัง300โอ้โห ทำไมมันน้อยเหลือเกิน ปืนราคา 1,700 เลยเหรอ ดูท่าแล้วการทำเงินของเราจะได้น้อยแฮะฉันต้องการนายแล้วล่ะเจ้าเครื่องผลิตตังโอเคตอนนี้เรามีเครื่องผลิตตังแล้วหวังว่ามันจะผลิตตังให้เรามีตังเยอะขึ้นเฮ้ยขอออกก่อนตรงนี้มีน้องแข่งโป๊กขายด้วยนะ ไม่รู้ว่าเอาไว้ขับไปไหนเหมือนกันดูจากทิศทางแล้วมันก็มีแต่บ้านนี่เอ้ยมันมีตึกด้วยวะ เฮ้ยทำเล่นไปนะมันมีโอ้ยเฮ้ยตัวที่มันตายแล้วมันกลับมาเกิดใหม่ได้อีกเนี่ยโอ้โหโอ้ my god ถ้าอย่างนี้แค่หน้าไม้อันเดียวน่าจะไม่พอจริงๆแล้วแหละทุกคนพี่กิตคิดว่าเราน่าจะต้อง มีของพร้อมกว่านี้แล้วอ่ะในเวลาที่เราต้องเก็บตังค์ซื้อปืน เราต้องหาขยะแพงๆก่อนตอนนี้ขยะแพงๆอยู่ไหนหมดขยะแพงๆบ้านหลังนี้มีกลวยหนึ่งอันปึ๊บและฉันจะยิงพวกแกอยู่ไกลๆฉันจะไม่เข้าใกล้พวกแกหรอกฉันไม่เอาชีวิตของฉันไปเสี่ยงอะไรกับ เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนั้นนะ ตายเฮ้ยมันเกิดใหม่เร็วจังอะ มันเพิ่งยิงตายเมื่อกี้เองนะเกิดแล้ววะ ยิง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 โหมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วโอ้เราสามารถกดซูมได้ด้วยตรงนี้นี่สามารถซูมยิงได้ปักเฮ้ยยิงไม่ออกกระสุนหมดปักโอ้โหไม่โดนเหมือนเดิมต้องยิงหยอดๆเหมือนเดิมโอเค ลำบากไปลำบากไป เราต้องหาอะไรไปขายอีกสักหนึ่งชิ้นก่อน รู้สึกของที่เก็บไปแล้วก็จะไม่เกิดใหม่ เพราะงั้นโอ้แต่ละรอบเราก็ต้องเดินทางไกลขึ้น โอ้เลยจำเป็นต้องมีรถอย่างนี้นี่เอง สายฟรีไม่มีรถขายบ้างเลยลูกพี่ เอาล่ะแต่ตอนนี้เรามีตังค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย แม้เราจะไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตด้านนอกเราก็ พอจะมีตังค์เพิ่มขึ้นอยู่ เอาล่ะตอนนี้เรามี 940 โอ้โห ต้องฟาร์มอีกกี่รอบครับเนี่ยเอาล่ะตอนนี้ผมได้ทำการจอยเกม join group join group มีปืนพกแล้ว เราก็จะเอาสิ่งนี้ไปขายหน้าไม้ ไม่สามารถขายได้อย่างนั้นเหรอ ทำไมฉันไม่สามารถขายหน้าไม้ได้ โอเค ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ฉันมีปืนพกแล้ว ฉันคือสุดยอดนักแม่นปืน เฮ้ย แล้วฉันเห็นตรงนั้น มีกลุ่มผู้รอดชีวิตหรือเปล่าตรงนั้น ฉันเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ โอ้ damage น้อย damage น้อย damage ดอกละ10แต่ว่า มีเสียงเปลี่ยนกระสุนให้ได้ยินด้วย เราจะได้รู้ไง ว่ากระสุนเหลือเท่าไหร่ โอ้โห เฮ้ยกว่าจะฆ่าตายแต่ละตัว ทำเล่นไหมเนี่ย ทำเล่นไป โอ้โห หน้าไม้แรงกว่าเฉย หน้าไม้แรงกว่าเฉยครับ กระสุน กระสุน ดีนะมันมีกระสุนไม่จำกัด แต่กระสุนจำกัดนี่คือ โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวแน่นอน ยิงแล้วผมต้องยิง แล้วผมจะยิงพวกคุณ พวกคุณจำต้องตาย ลงตรงนี้ ฉันคิดว่าฉันรีบไปด้านหน้าก่อนดีกว่าเมื่อกี้เรายังขึ้นไปชั้นบนไม่สุดเลย แล้วสิ่งที่จำเป็นที่สุดในตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นชุดนะ ชุดที่จะทำให้เราอยู่ด้านนอกได้นานกว่านี้ เพิ่มเวลาขึ้นอีกสัก 20 ล้านปี เฮ้ย บ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นมันจะ เอ้ย มีของเกิดพอดี เยี่ยมโอ้ย ตรงนี้ของเพียบ ตรงนี้ของเพียบ รีบเก็บ รีบเก็บ และฉันจะเป็นคนรวยในยุคที่มีแต่คนจน และฉันเหลือตัวเอาตัวรอดอยู่คนเดียว เฮ้ย ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ฟ้ามืดแล้ว ฉันกำลังจะตาย ฉันเหมือนหายใจไม่ออกอะตอนนี้ ภาพที่ฉันเห็นเริ่มพามัวแล้ว พวกเรามนุษย์กลายพันธุ์ มันได้ทำการเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วอะ โอเค ตอนนี้ฉันอยู่มาได้กี่วันแล้วเนี่ย 18 วัน ฉันต้องอยู่ให้ได้100วันเลยเพื่อเป็นหัวมังกร ได้ แล้วก็ตรงนี้ชุด ราคา โอ้โห 2,500 โอ้โห 5,000 10,000 ฉันต้องรอตังค์ 2,500 เลยอะก่อนที่ฉันจะซื้อได้แล้วอาวุธตรงนี้ 6,500 กับอีก 3,000 ได้เวลาที่ฉันจะต้องฟาร์มของกินบ้างแล้ว เพราะว่าตอนนี้ร่างกายของฉันหิวเหลือเกิน อุ้ยมัน spawn ของมาแล้ว มีแต่แมวอะแมวแมวแล้วก็เหล็ก ฉันเบื่อแมวอะทำไมไม่มีเหล็กลงมาเยอะๆบ้าง เอาละของเริ่ม spawn ลงมาแล้วโอ้ยเราไม่ต้องไปไกลๆก็ได้เนี่ยเฮ้ยชีวิตก็ไม่ได้ใช้ยากขนาดนั้นเลยนี่นะ ดูมัน so easy มากเลยเกมนี้ฉันสามารถอยู่ได้เป็น100 ปีเลยบอกเลย เอาล่ะฉันมีตังค์ 2,500 แล้วฉันจะอัปเกรดชุดของฉันนี่เลยชุดสีฟ้าสดใส ฉันจะได้เดินทางไปได้ไกลขึ้นโอ้ตรงนั้นดูเหมือนจะมีพายุเกิดขึ้นถ้าฉันเข้าไปในพายุนี่ฉันจะตายไหมไม่น่าตายเพราะขนาดจะพวกซอมบี้มันยังไม่เป็นอะไรเลยอ่ะโอ้นอกจาก weapon แล้วมันมีไฟฉายขายด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหแล้วก็มีอาหารขายด้วยไฟฉายติดหัว450แล้วก็มีเกราะกันกระสุนด้วยเดี๋ยวมันจะมีเกราะกันกระสุนไปเพื่อเอาละฉันมีไฟฉายแล้วตอนนี้มันจะทำให้ฉันมองเห็นในตอนกลางคืนซึ่งปกติมันก็มองเห็นอยู่แล้วนะเอาละรอบนี้เราจะไปให้ได้ไกลมากที่สุดเท่าที่จะไปไกลได้สักครึ่งหลอดแล้วค่อยวิ่งกลับมาอันดับแรกเราต้องเก็บอาหารไปเยอะๆไม่แน่ว่าที่ตรงไกลๆนู้นน่ะมันอาจจะมีของที่ราคาแพงขึ้นนู่นอย่างเช่นตึกตรงนู้นเราแค่ไม่ไปใกล้พวกน้องบี้นี่มันก็ไม่ยุ่งกับเราแล้วนะ เราน่าจะมุ่งไปได้อยู่ตรงนู้นสุดปลายทางตรงนู้นมีเหมือนรถติดไฟอยู่สักคันหนึ่งดีนะเรามีไฟฉายตอนนี้เราสามารถมองเห็นได้ในที่มืดขนาดนี้ด้านบนมีของไหมด้านบนมีของไหมไม่มีเลยแต่เหมือนจะเป็นจุดซุ่มยิงได้ดีนะตรงนี้มีเหล็กหนึ่งอันไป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 อุ้ยตรงนั้นก็น่าจะมีของเยอะนะเฮ้ยเครื่องบินตกนี่นะเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ย่า โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ยของเหมือนเดิมกันหมดเลยไม่มีของพิเศษเลยฉันเจอแต่เศษเหล็กเศษเหล็กที่ไร้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วฉันเดินออกมาไกลจากจุดเริ่มต้นมากๆเลยนะเพื่อนฉันจะเก็บไปแต่ของแพงๆซึ่งของแพงๆก็คือถังขยะนั่นเองยิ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 ง ยิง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  เราไม่น่าจะโดนกัดตายได้เฮ้ย day 25แล้วทำเล่นไป เอาละเฮ้ยของใหม่ เราจะเอาอันนี้ทิ้งไป แล้วเอาของใหม่ไปแทนเฮ้ยไม่ใช่เจ้าตัวนี้อุ้ยแล้วนี่อะไร เครื่องบินเจ็ตโอ้ดูเหมือนว่าเรากำลังจะติดเชื้อตายฉันกำลังจะติดเชื้อตายแต่ฉันจะไม่ยอมตายฉันจะกลับบ้านไปให้ได้ฉันจะกลับบ้านของฉันให้ทันทำไมตอนวิ่งมาเหมือนไม่ไกลทำไมตอนวิ่งกลับดูแสนไกลจังเลยโอ้แย่แล้วฉันจะกลับไปที่ฐานทัพของฉันทันไหมล่ะเนี่ยโอ้โหตรงนี้เป็นฝูงเลยข้างบ้านเรานี่เกิดเยอะจริงๆไงเกิดทีละ 5-6 ตัวเอาเราใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวยังไงเราก็ไม่ตายความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสำหรับฉันเลยสักนิดฮ่าฮ่าฉันรอดอีกแล้วเอาล่ะได้เวลาเปลี่ยนหัว โอ้เป็นยังไงบ้างฉันชื่อว่าสตีฟนะโอ้ ฉันคือบักสตีฟโอ้มันแปลว่าหน้ากากหนังมนุษย์ที่ไหนมาใส่วะเนี่ยเอาล่ะนี่คือชิ้นส่วนใหม่ จะขายได้ราคา 350 โอ้ my god ตอนนี้ฉันมีตังค์ถึง 1,400 ไม่เยอะเลย ไม่เยอะ ไม่เยอะเลยสักนิดเอาละดูเหมือนว่ามันจะมีแค่นี้แหละ ให้เราไปเก็บขยะมาขาย หาตังค์เอาชีวิตรอดเป็นวัน ไม่มีอะไรตื่นเต้นเร้าใจเลยเหรอ เราลองไปเร้าใจกับกลุ่มน้องบี้แบบมือเปล่าได้ไหมไม่ได้ เข้ามาให้หมดเลยกองเนี่ยเข้ามาดีเข้ามาดี ไหนเข้ามาดี จะสักเท่าไหร่กันเชียว ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เอาเราไปแล้วรักทุกคนนะ ยิงยิงมัน ก็ไม่ตาย เรานี่มันตัวตึงเรื่องปิ้งย่างจริงๆเลยอ่ะโหดอะไรเบอร์นี้6 รุม 1ยังไม่ตาย นี่มันระดับ god ชัดๆเลยข้าคือเทพเจ้าเว้ยเฮ้ย